ประวัติหลวงปู่สงฆ์ จันทสโร ชุมพร วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสทำข่าวพระเกจิอาจารย์ดังอดีตเจ้าอาวาสวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย หลวงปู่สงฆ์ จันทสโร ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เป็นพระสงฆ์ที่ถือสันโดษมีจริยวัตรอันงดงามยิ่ง ท่านฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อและไม่ยอมรับปัจจัยใดๆ เป็นส่วนตัวเลยแม้แต่ตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านก็มอบให้กับพระภิกษุรับเอาไปดำเนินธุระต่อไป หลวงปู่สงฆ์จำพรรษาในวัดจึงเป็นเพียงประธานสงฆ์หรือปูชนียบุคคลอันประเสริฐ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจแก่พระภิกษุสามเณรอุบาสก อุบาสิกาและศรัทธาคณะญาติโยมทั้งหลาย หลวงปู่สงฆ์ถือเป็นพระอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน เป็นพระที่พูดน้อยรักความสงบความสำรวม วาจาใจ นับเป็นพระอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งในบวร พระพุทธศาสนา เป็นนาบุญอันประเสริฐของพวกเราทุกคน สมัยหลวงปู่เป็นฆราวาสเคยปฏิบัติตน เป็นผู้มีสัจจะ เมื่อเป็นพระภิกษุแล้วก็ยังคงปฏิบัติตนรักษาสัจจะ ตามเดิมทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นตามกาลเวลาแม้แต่ เป็นพระภิกษุผู้น้อยแต่คำพูดของท่านพูดออกมามักบังเกิดผล อย่างอัศจรรย์ที่เรียกว่าวาจาสิทธิ์ ด้วยเหตุนี้บรรดาลูกศิษย์ญาติโยมทั้งหลายมักจะชุมนุมกันที่ศาลา เวลาเช้าก่อนไปทำงานเป็นประจำเพื่อขอวาจาสิทธิ์ ของท่านกล่าวคำใดกับใครก็มักจะเป็นความจริงเสมอ หลวงปู่สงฆ์ได้เข้าพำนักอยู่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยตั้งแต่ปี 2464 จนถึงวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2526 ตรงกับแรม 9 ค่ำเดือน 8 ปีกุลเวลา 10.00 น.ท่านก็ได้มรณภาพ รวมสิริมายุได้ 94 ปี 3 เดือน 2 วัน ระยะเวลาของท่าน อยู่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยเป็นเวลา 64 ปี 62 ปีสายานุศิษย์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล การกุศลของหลวงปู่สงฆ์ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 16 สิงหาคม 2526 และได้ ทำพิธีปิดศพในคืนวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ทุกคืนจะมีการสวดอภิธรรมโดยเฉพาะภิกษุในวัดทุกคืนวันอังคารตรงกับวันคล้ายวันเกิดและวันมรณภาพของหลวงปู่สงฆ์ จะมีการสวดพิเศษ ปัจจุบันสรีระหลวงปู่สงฆ์ได้ประดิษฐานอยู่บนศาลา100 ปี ทำสังเวชวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาต่อไป เปิดสักการะบูชาเวลา 08.30 น. ถึง 17.00 น. ของทุกวัน หลวงปู่สงฆ์ตอนมรณภาพบรรยากาศนั้นเป็น สายลมหยุดนิ่งแสงแดดแรงผิดจากทุกวันทุกสิ่งเงียบไร้นกเสียงกา มีเพียงเสียงระฆังดังกรอง ดังทั่วรัศมีรอบวัด ผู้คนได้ยินเสียงบ้างสับสนสงสัยบ้างก็กังวลจึงรีบเดินทางเข้ามายังวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย และทราบข่าวการมรณภาพของหลวงปู่สงฆ์ทุกคนต่างพากันโศกเศร้าเสียใจน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวคิดย้อนกลับไปตอนหลวงปู่สงฆ์ยังอยู่ จะเจ็บหรือป่วยเดือดร้อนเพียงใดหลวงปู่สงฆ์มักจะปัดเป่าความทุกข์ร้อน และเป็นที่ยึดเหนี่ยวของทุกคน ทั่วทั้งสารทิศ ตลอดมา ข่าวการจากไปของหลวงปู่สงฆ์กระจายไกลออกไปทำให้บรรดาลูกศิษย์ทั่วไปทั่วทั้งสารทิศเดินทางมาเพื่อกราบสักการะและบำเพ็ญกุศลถวายแก่หลวงปู่สงฆ์จนวัดเต็มไปด้วย ผู้คนจากทั่วสารทิศรถยนต์ต้องจอดห่างไกลกันถึงประมาณ 2-3 กิโล เรื่องอัศจรรย์การกุศลมีเรื่องเล่าเต่าของหลวงปู่เคยเลี้ยงไว้ ขนาดประมาณลำตัว 40-50 เซนติเมตร เต่า เข้ามากลางงาน จนเกิดพายุหมุนรุนแรงทำให้สังกะสีที่สร้างไว้สำหรับญาติโยมมาฟังสวดอภิธรรมกระจัดกระจายปลิวว่อนแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายชาวบ้านต้องอุ้มเต่าไว้หน้าหีบศพหลวงปู่สงฆ์ต่างสังเกต เห็นเต่าทั้งเก้านิ่งมีน้ำตาไหลออกมาสองข้างข่าวแพร่กระจายไปทั้งจังหวัดชุมพรและพื้นที่ใกล้เคียง ผมมรกตเมธินะครับจาก News24 ลำพูน สถานีประชาชนนะครับ หรือ News24 ไทยแลนด์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาจังหวัดชุมพร นะครับมา เที่ยววัดวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ดังนั่นคือหลวงปู่สงฆ์ที่เขาเรียกกันแห่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ซึ่งท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เขาเอาสรีระของหลวงปู่สงฆ์ใส่ไว้ในโลงแก้วนะครับจะมีการเปลี่ยนผ้าสรีระ ปีละ3 ครั้ง นะครับสอบถามจากพระที่วัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ สรีระในการไว้นะครับเหมือนกับ ท่านเองครับ ขออนุญาตมาทำข่าวนะครับหลวงปู่สงฆ์ ก็ จะคล้ายๆกับถ้าเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือนั่นคือครูบาวง นะครับครูบาอภิชัยเขาปีวัดบาป่าผาหนัก ก็สรีระก็อยู่ในโลงแก้ว แบบนี้เลยครับกับวัดประบาอุ้ยต้ม อำเภอลีลำพูนนี่ครับสรีระ หลวงปู่สงฆ์ก็จะไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบครับ ก็ ชีวประวัติหลวงปู่นะครับ ก็ รู้กันนะครับ คนหาปลาไปเห็น ท่านชี้เครื่องบินหมุนโดยบังเอิญนั่นคือเหตุการณ์นะครับผมก็ไม่ทราบความเป็นมานะครับแต่ว่าจากคำบอกเล่าจากชาวบ้านนะครับสรีระของท่านนะครับจะอยู่แบบนี้นี่หลายปีแล้วครับเนี่ยนะครับ สอบถามมานี่กี่ปีแล้ว พ่อกี่ปีแล้วที่เขาเอามา นี่ลุงเนี่ยอยู่กี่ปีแล้ว
เกิดเมื่อ
สรีระของท่านอยู่กี่ปีแล้ว
อายุ94
น่าจะ24นะหลวงปู่เสีย ปีพ.ศ. 24ถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่ครับแล้วก็จะไม่มีการ มันเป็นเผายางครูบาวง
2432มั้งใช่
ครูบาเพียขาวปีนะครับ
ใช่ปะ
นี่ฮะ ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านดูนะครับปีพศเลยนะครับดูภาพเก่าๆท่านเลยนะครับ นี่ครับ คือถ้าว่าคนจากต่างจังหวัดมาเที่ยวที่นี่นั่นก็คือต้องมากราบไหว้หลวงปู่สงฆ์นะครับลูกศิษย์ลูกหา นะครับมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นะครับ มากราบไหว้นะครับทุกๆปีก็จะมีการเปลี่ยนสรีระ ผ้าจีวรนะครับสรีระให้กับหลวงปู่สงฆ์ นะครับอดีตวัด เจ้าวาดวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย และอีกประวัติหนึ่งนะครับคือเต่า ที่แสนรู้ที่หลวงปู่เลี้ยงไว้ รู้สึกเอาไปปล่อยที่อินเดีย ถูกไหมฮะเคยไปเลี้ยงที่อินเดียแล้วก็วันที่ หลวงปู่มรณภาพเนี่ยเอาเต่ากลับมานี่ครับ สิ่งที่ผู้คนงงคือเต่าน้ำตาไหล นะครับ ผมทราบข่าวในปีนั้นนะครับนานแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็ส่งรู้สึกนะถ้านั่นก็คงกลับไปอินเดียหมดแล้วนะครับเต่านะครับตอนนี้ นะครับ นี่ครับนั่นคือกระดองเต่าจริงๆนะครับกระดองเต่า ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มากราบไหว้ได้เลยนะครับ ครับ ใครที่มีโอกาสมาจังหวัดชุมพร นะครับ ก็มากราบไหว้สรีระของหลวงปู่สงฆ์ อดีตเจ้าวาด นะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรได้เลยครับทุกท่านครับ นี่ครับ ผมวรกิจมิธิ วรกิจมหิทธิ News24 ลำพูนภาพข่าว รายงาน